เปิดกล้องแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โอ้ อ่ะ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผม วันนี้เรามา ติดตามครับ ช่างเบิ้มครับผม ได้ยินแต่ช่างเบิ้มนี่ก็รู้ กิตติมศักดิ์กันดีครับช่างเบิ้ม ช่างเบิ้มนี่ยาวตัดสั้นต่อ ไม่พอซื้อนะครับ วันนี้ช่างเบิ้ม
ไม่พอใจ
ทำอะไรดัดแปลงเกียร์
ไม่พอใจไม่ทำ
<laughs> นี่ครับ <laughs> ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อไม่พอใจไม่ทำนะครับผม คติของช่างเบิ้ม วันนี้มาดัดแปลงเกียร์ แท่นเครื่องแท่นเครื่องแท่นเกียร์นาน เอาไปตัดเอาไปต่ออีกแล้ว นะครับ ก็ ดูสิครับ ไอ เก็บมาจากไหนนี่ ซากเกียร์นี่
อ่าเกี่ยวกับนี้
ฮะ
สี่ห้าหมื่น
นี่นี่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยซากตัวเนี้ย ไปเก็บมาจากไหน ไปเก็บมาจากไหน
โอ้ยของเขามีราคาครับพี่น้อง
โอ้ของมีราคา
อืม
โอ้ อะนี่แบบไหนครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน อันนี้ครับ เรามาดูกันใกล้ๆชัดๆเลยดูสิ ระโยงระยาง ใช่ไหมเขาว่างี้บอกช่างเตี้ย <laughs> งานดัดแปลงครับผม ช่างเบิ้มเท่านั้น ที่จะทำแบบนี้ได้ ทำแบบนี้ประหยัดนะครับ คือ ไม่ต้องเสียเงินซื้อสายเนาะ ซื้อสายก็ เส้นหนึ่งก็ประมาณ สามพัน ดีไม่ดี สามพัน ก็ไม่อยู่ ถ้าสองเส้น หกพัน โอ้รวมรวมทั้งด้ามทั้งไรอีกก็ถ้าของเชนกงนี่
เป็นมือแล้วครับ
ถึงไหม
ถึงครับ
เป็นหมื่นเลยอ่ะ
สายยาวสายยาวสายสิบล้อ
อ๋อ เป็นหมื่นเลยครับ
มีเงินมือแน่นอนครับ
เอ่อก็เลย ดัดแปลงมาเป็นอย่างนี้ดูสิครับ แหม ดูสิครับ <laughs> เหมือน เหมือนอะไรก็ไม่รู้ดูเวลาขึ้นไปขยับ
ฮะ
หมุนหมุนเพลากลางครับโอ้ยอย่าไปจับตัวนั่นเดี๋ยวก็หนีบมือดอก
นี่จะหนียังไง มึงเพลากลาง
นี่ หมุนหมุนหมุน อ่า นี่ คือ ถ้าเกียร์แบบนี้นี่ ต้องระดับอาจารย์นะ <laughs> ช่างเบิ้ม ต้องระดับอาจารย์นะ ขับเกียร์แบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น ขึ้นลงขึ้นลงระวังนะผมเสียวแทนอยู่นี่ เนี่ยเสียวตัวเนี้ย ดูอะคมกริบเลยอ่ะ โอ้ นั่นนั่นนั่นโอ้เกาะคอมา โอ้ ลูกยางแท่นเครื่องลูกยางแท่นเกียร์เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ มาดัดแปลงเกียร์ คือ ถ้ามันเข้าถ้ามันเข้าไม่ได้ก็คือเอาไปต่อ ต่อต่อลูกหมาก ตัดแล้วก็ต่อ มีแต่งานเชื่อม
ส่งมามัน
ของเขายิ่งแต่สะสมยิ่งแต่ไปดึงของเขาเสียหายหมด อ่ะอ่ะ นี่ ฮึบนี่ฮึบฮึบ อ่ะก็ต้องต้องให้มันเข้าง่าย ดูสิครับ แม่ปั๊บ ปั๊บนี่นี่
เกี่ยวหกมันบน
เกียร์สมัยโบราณ เกียร์หก
เอาวะ ฮะมีละ
อ่ะ พอแล้ว ทีนี้ก็ดัดแปลงอะไรคราสป่ะ
จัดการทำให้มันอยู่ดีๆตัวน้อง
อ๋อเชื่อมให้มันแข็งแกร่งแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ ต่อไปก็คือ อะไรเขาเรียกอะไรคราส งาน ดูหัวสิครับ หัว ป๋า อันตรายมากเลยหัวเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยอันตรายมากเลย ต้องระวัง ถ้าไม่งั้นอาจจะมีบาดแผล นี่
บ่ออกว่ะ ในละคร
โอ้ย อัน แบบไหนอันตั้งใหม่ป่ะ
บ่ออกมาเชื่อมครับ
อ๋อ งานดัดแปลงเป็นงานที่ ต้องผู้ชำนาญการเท่านั้น คืองานใช้สมอง
ผู้รู้ผู้รู้
ใช่ผู้รู้
ไม่ใช่ผู้ชำนาญการ ผู้รู้
<laughs> ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืมเอาแต่ผู้รู้ก็พอไม่ต้องผู้ชำนาญการหรอกครับพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็ถอดมาเอาไปเชื่อมเอาไป ให้มันแข็งแรงนะครับ โอ้ตายเลย งาน อัน ถ้าเปลี่ยนซีลนี่ไม่แพงหรอกเนาะซีลตัวเนี้ย
ไม่มีซีลครับ
ไม่มี
เป็นโอลิงอยู่ข้างใน
โอลิง อ๋อ
แล้วก็ไม่มีใครเปลี่ยนด้วย
ไม่มีเปลี่ยนเลยให้มันรั่วงี้แหละ
ครับมันไม่ได้รั่วแรง แค่มันซึมซื่อๆ อืมโอเค ได้ละท่านี้แหละ
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวก็เอาไปเชื่อม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ